สวัสดีครับ นี่มาเปิดคลิปอยู่แถว กุดลาดครับผม ที่ไปสิรินธรครับผม ไปแคมป์
แคมป์พิเศษของงาน
แคมป์พิเศษครับวันนี้ครับ งานวันเกิดทีมงานครับผม เข้าไปจัดอยู่ ข้างเขื่อนสิรินธรครับ เอาวิวบรรยากาศ ตอนนี้กำลัง เข้าเส้น สว่างวีระวงศ์ครับผม มาก็บักอ้วนครับตอนนี้ มาก็บักอ้วน เจ้าของวันเกิดเพิ่นมาท่านมาอยู่ครับล่ำอยู่ นะครับบรรยากาศ ยามแลงๆครับผมรถกับสิไลายแน่ เวลาคนเลิกงาน ครับวิวข้างทาง ฮอดสะพานมูลแล้วพี่น้อง โอ้ ครับแม่น้ำมูล ปีนี้ สิบ่ท่วมนะครับ น้ำ บ่ค่อยหลายฝนบ่ค่อยตก ถ้าบ่ตกท่วมตกทางอื่นมา ไหลมาหาเมืองอุบลเบิด นี่ครับ เข้าสิเฮ็ดทางสี่เลนครับผม จักปีใดครับสิแล้ว ครับผม ตอนนี้เราก็มาฮอด อ่าสิเข้าพิบูลแล้วครับ เข้าตัวเมืองพิบูล ตอนนี้ก็สิหกโมง หกโมงกว่าแล้ว มื้อนี้เป็นวันธรรมดา รถกะประมาณนี้แหละครับบ่หลาย ครับประตูเมืองพิบูล เข้าไปแล้ว ครับบรรยากาศ ตัวเมืองพิบูลครับ ทางไป ช่องเม็กครับโค้งเกียมไปได้ครับผม โอ้ตัดหน้ากันเลยครับพี่น้อง <laughs> ของจริง นี่ครับไฟแดง ข้างซ้ายจะไปโค้งเจียมครับ ทางขวาจะไป สิรินธรช่องเม็กครับผม เราจะไปทางขวานะครับ เราจะไปสิรินธร อันนี้ก็เป็นโลตัสพิบูล ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวจะไป ตัดภาพไป ฮอดหมองเลยครับผม ครับผม เฮาก็มาฮอดหม้องเฮาสินอนมื้อแลงนี้เด้อครับ ครับบรรยากาศ มันมืดครับผมมาฮอดค่ำหลาย อยู่ประมาณนี้นะครับ เพิ่งมาฮอดสองคน อีกสองคนนี่ล่ำอยู่ครับว่าท่านมาฮอดอยู่ นัดกันแต่หาโมงแลง ครับบรรยากาศ พาไปเบิ่งชมบรรยากาศ บ้านฝางคำ อำเภอสิรินธร กล้องถ่ายยามคืนมันอาจจะบ่ชัดนะครับ ข้างหน้าผมนี่ก็สิเป็นน้ำครับ ฝั่งทางพู้นก็จะเป็นฝั่ง ช่องเม็กครับผม ครับประมาณนี้แหละครับผม มื้อนี้มา เหมาลาน เดี๋ยวถ้าทีมงานเฮ็ดกับข้าวครับเดี๋ยวจะจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ ตอนนี้บ่มีอุปกรณ์หยังครับ <laughs> มีแต่อุปกรณ์นั่ง ผม ครับทีมงานเฮานำมาแล้วครับผม กว่าสิมาได้ครับผมล่ำจัด
ครับครับครับ
ล่ำจัดอย่างเดียว นี่ครับมีสมุนพร้อม มึงมีหมู่เล่นแล้วบักแฮปปี้มึง
คือก็
นี่ครับผม หมองนอน แขนเปนอนนะครับ ครับทีมงาน พี่ โอ้เสบียง ล่ำจัดล่ำจัดสองคนนี้
สัวสิแล้วที่
เอิร์ดมาค้นของไหม แฮปปี้แฮปปี้นี่โม่นี่เห็นอยู่บ่นี่
ยางเหียนบ่ โอ้ ประมาณนาทีเดียวออกคลิปหลอดได้เลยนี่
แต่เสียดายคือว่าที่แดงบ่มา ว่ามีให้มีอนุญาตบ่
โอ้ยนี่ก็บ่อนุญาตตอนนี้
ไม่มาบ่
เมียว่าสิไปหาผู้บ่าว
อีกแล้วบอก แฮปปี้มาลูกมาแฮปปี้ มาแล้ว
แต่ได้ไปหาที่ผู้บ้านหรือบ่เย็น
อืม
อยากเล่นแฮปปี้นั่นมากเล่น
วันนี้เราก็
อ้าว เมนูเฮามื้อนี้ก็ก้อยหอยครับผม น้ำจิ้ม กับย่างซี่โครง ใส่เนย
ขนม
อ่าจะพาไปย่าง ใช้แนวขีบ
ยูทูบเบอร์กู
ช่องหยัง
ฮะ
ช่องหยัง ช่องเมก
กีตาร์ชอบเที่ยว
กีตาร์ชอบเที่ยวช่องหยังช่องคลอด ติดตามได้ที่ช่องไหนช่องคลอด
ติดตามได้ที่กีตาร์ชอบเที่ยวนะครับ
เออ
นี้เมนู
ฝาก
ผู้สนับผู้สนับสนุน
ฝากเพจเพื่อนในที่ละอันนี้ก่อน แซมมี่
ผู้สนับสนุนเท่านี้ ร้าน เค ที Mobile
ผู้สนับสนุนร้าน เค ที Mobile
ร้านเคโมบายร้านโทรศัพท์ที่หายากที่สุด ลูกค้ากูไปไม่เคยถึงสักคน บอกว่าทางทางออกนครไส้เอกแต่บ่ฮู้ เขาเอิ้นนึกก่อน
ฮะ
โซนที่เขาหายโทรศัพท์เขาเอิ้นนึกก่อน
สามแยก มันสุด
ไอ้มือมือเดินโซน ก็เลยถามมันร้านที่มีเสาไฟทางหนามึงเห็นเสาไฟทางไหนเนี่ยมึงเดินโซนอันอยู่ นี่อันทั่วโทรศัพท์ไปสอบนั่นที่บาเป็นท่อมนั่น
อ่า
อืม เมียก็ว่าบอกผัวเลยว่าอันเฮาซื้อหยังเอาไปซ่อมก็ได้ไปฮอดไปยืนเซเว่อยู่บ่
บอกขี่รถเขามาจอดเลย
บ่ไปฮอดมันก็บ่ปากบ่เว้ามันว่าโทรศัพท์มาซ่อมมันก็ว่าบ่
บอนวะ เอาโทรศัพท์มาซ่อมอ้ายเราบอกมาว่าซั่น
ตายยังนอดเนี่ย
ก็เลยคิดพอเอ้าทางเกมอยู่วะ มาเด้อย่างสีโค้งครับผม
เอาอย่างเดียว
เออเดี๋ยวเขานั่งเขาเฮ็ดเอียงให้มันแล้วก่อน
ยังไม่อย่างนั้น
ก็สิเอามาไว้ทางหันหรือเอาไว้นี่บ่
เอาเรื่องมาขี่ไปหันนะ
อืมอย่างสีโค้ง ใส่เนย ทาเนยน้ำ อืม
เอาเหนียวก็มีเด้อ
อืมเบิ่งครับผม หวานเจี๊ยบ
หมองเอิดนางคือมีหมดวะ
มันมีอะไร
ก้อยหอยก้อยหอย ตำมะคุง กับน้ำโคก อืมครับทีมงาน ทีมงานที่จริงใจ
เจ้าต้องท้ายคลิปแบบคือสมัยตะกี้นั่น เจ้าไปกับหมอคิม
Happy Birthday เลยที่นี่ เพลงไหม
อืม
อ๋อปี Happy Birthday วะ
เบิดหน่อยใส่เค้กเบิดเบิดถ้าแตกดอก
วันที่แตก
เทียนมึงนี่มึงก็ใส่หลายอุบาท
เอาไป
พุ่นน่ะมึงสิกินหม่องไหนมันบาดที่เหนียว
นี่ดิ จูดีวะ
เฮ้ย
อ่าจุ่มกันไป
บ่ได้
จะซื้อทำได้
To you เฮ้ย ขอพ่ออ้วนมีความสุขมากๆ
เพี้ยนเป่าบ่ดอก
คิดสิ่งใด ได้สิ่งนั้นนะพ่ออ้วน
จะเป่าแห้ง
มาดับมาดับ
เออ คุณน่ะ
เอาเลยตาเก็บมาเนี่ย
ก็เทียนแบบเทียนแบบ
เป่าเป่า เก็บเป่าเป่า
นางเป่าอยู่เบิดคืนก็บ่ดับเลยวุ้นเขียนก็ได้ว่าซั่นพอลองเอาไปตากแดดเบิ่งว่าซั่น
อ้าวเปา เอาซิมเบิ่งน้องชายหั่น
เอามาเขียง
ซิมรสชาติเบิ่งเป็นจั่งใด
เขียงมันฮ้อนแล้วมันสตาร์ทติดง่ายว่าซั่นสูบรถไปตากแดด
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งคนกิน
อ่าที่ดา
บ่คนปาดนั่นแหม
โทรมาหาว่ามันเป็นหยังได้อั่นข่อยลองเอียงเบิ่งแล้วเอียงเอียงเอียงรถแล้วมันสตาร์ทติดว่าซั่น
อ้าวรสชาติเป็นแนวใด
ว่า
โอ้
เขาสิคอมเมนต์ว่า
เป็นไง
แนะนำข้อเกียรตินะครับ
สิเหี่ยวแตกจะบอก
จับ
เป็นไงแซ่บอ่ะ
แนะนำ
อืม
แนะนำข้อเกียรตินะ
เออลองมาบ่แซ่บเบิ่งดิ อืม
ได้ละลูกไปละ
ย่างซี่โครงนะครับ
นะ
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้า ตัวนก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 
นี่ตอนกด้วยครับพออ้วนตอนกตื่นมาตอนก
เกี่ยวมาตัวนกจะเสาคนนะ ขั้นนอนอยู่
ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม ประมาณนี้นะครับ จะเป็นหาดคือหาด เอิ้น หาดบ้านฝางคำ สิรินธรครับ น้ำลดครับผมเขาสูบน้ำออกว่าซั่น ตะกี้มาน้ำอยู่พี่ครับอยู่แถวโขดหินนี่ครับ บรรยากาศดีครับตอนเช้าครับบ่ทันร้อนครับ ลมเย็น พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม ตอนนี้กำลัง หกโมง ครับเขาหาปลาอยู่ครับ ครับหมองนอนเมื่อคืนครับ แขนอูนอนครับผมแขนเปนอน มองนี่เขา กะชาวบ้านครับแถวนี้เพิ่นมาเฮ็ดไว้ครับผม ปลูกต้นไม้ บนโขดหิน ข้างล่างก็จะเป็นตอไม้ครับ ตอไม้ แต่กี้ก็เป็นป่าครับผม เขาสร้างเขื่อนเขาก็ตัดไม้ออก ครับ ตอไม้หลาย ยามนั้นเขาก็มาเอาไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ ครับ พาสิพามาเบิ่ง เป็นโขดหินเป็นแลนด์มาร์คครับอยู่นี่ ถ้ามีน้ำนี่บ่ครับ งามเลยครับ อันนี้เพิ่นสูบน้ำออก ถ้าน้ำขึ้นมาอีหลีพู้นครับพู้น ฮอดต้นไม้กกนั้นครับ แถวหม้องรถจอดเลยครับ นี่ครับผม นะครับ ชื่อคนที่มาเฮ็ดครับผม น้อยฝางคำ บ้านฝางเทิง ครับ ต้น เอิ้นต้นหยังบุนี่ครับ ผมจำบ่ได้ <laughs> ตาย ครับ โขดหินใหญ่ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับผม ฝั่งพู้นก็เป็นภูเขา ฝั่งพู้นจะเป็น น่าจะ ช่องเม็กครับ ติดพรมแดนไทยลาวครับผม อู้ หมอก ครับหมอก เห็นหมอกบ่ อู้ แนมไปครับ กล้องมันซูมบ่ถึงครับ บรรยากาศ หม้องนี้ก็สิเป็นท่าเรือครับผม ท่าเรือชาวบ้านมาหาปลาครับ ครับเป็นบรรยากาศรอบๆแถวหม้องผมมาพักครับผมแดดส่องขนาดแต่หกโมงเองนี่หกโมงนะแดดส่องครับ
นี่ก็มาถ่ายคลิป
หมอนี่บ่ทันได้นอนอยู่ครับอยู่ข้างหลัง เปิดเพลงกวนหมู่
ไอ้อัน หกโมงพอดี
แม่นหกโมงขนาดหกโมงเองนี่พระอาทิตย์ส่องตานะเห็นหมอกบ่พุ่นสังเกตแนมไปนี่ภูเขานี่แหมอู้หมอก
ทางผมก็มองมองเกาะกลางนั้นเป็นเกาะกลางไง
บรรยากาศตอนสิบโมงครับผมชาวบ้านเขาปล่อยสัตว์เลี้ยงของเขามาหากินครับครับบรรยากาศสีเผือกก็มีนะครับสีเผือกสีเผือกสองตัวสีดำก็มีครับสีด่างก็มีครับ <laughs> จักหน่อยก็พากันกลับแล้วครับอืมนี่ครับผมหม้องนี้เขาแบ่งล็อกขายครับผมบ่รู้ว่าล็อกจักบาทล็อกจักแสน แถวนี้จะเป็น พูลวิลล่าครับผม มีแต่พวก ข้าราชการพวกส่งเอมาครับผมเดิน เงินมันเหลือ ผมบ่กล้ามาดอกครับผมแพงหลาย มีแต่คนมีตังค์มาดอกนี่ ถ้ามาได้หลายคนมันก็ตกบ่กี่พันครับผมคูละพันสองพัน ครับ แถวนี้จะเป็นผู้พวกพูลวิลล่าครับ ลงไปอีกก็จะเป็นเขื่อนครับผมนี่เขื่อนข้างหน้าก็มีครับ เป็นบ้านทรงพูลวิลล่า นี่ครับพูลวิลล่าข้างใน อันนี้ก็พูลวิลล่าแบบ ครอบครัวใหญ่เลยครับเหมามาประมาณ หมื่นสองอยู่วันนี้ครับ เบิดนี้ นี่รวมเบิดเลยครับ แบบครอบครัวใหญ่ กับแบบทีมงานยิ่งใหญ่มากครับผม เป็นธุรกิจ โซนนี้มันบ่ค่อยได้บรรยากาศปานใดครับมันต้องเป็นอีกโซนหนึ่งมันต้องติดน้ำ แม่นบ่น้องชาย
แม่นค่ะ
ก็สิเป็นร้านค้าครับเช่า เอ ที วี ครับผม รถเช่า เอ ที วี ดูนะครับแม่นเบิดนะครับ มันบ่แม่นมื้อนี้มันถือมื้อธรรมดาซื่อครับคนบ่ค่อยหลายครับ มันต้องเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ครับคนหลาย เราก็เดินทางเมื่อแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศเป็นคลองน้ำ ผมก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมในอยเด้อครับกีต้าร์ชอบเที่ยว เจอกันทริปทริปหน้าครับผม กดไลค์แน่น้องไส้ อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับผม บ๊ายบาย